ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ไทยเลยก็พามาเบิงอ่า บ้านพักร้อนอีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้ราคาถูกกว่าที่เราไปเบิงมานะคะ อันนี้อยู่ใกล้บ้านพ่อใหญ่เนี่ยค่ะ ขับรถประมาณ สามสิบ นาทีก็ถึงละนะคะ อันนี้คือ อันนี้ห้องนั่งเล่นนะคะ นี่ห้องนั่งเล่น แล้วก็มีโต๊ะรับประทานอาหารนะคะพวกนี้ แต่พื้นเขาจะออกโทนสีเทานะคะ แล้วก็มี มีเตาไฟฟ้านะคะ มีไมโครเวฟ มีตู้เย็น แล้วก็มีบุ้งห้องครัวให้นะคะ แล้วก็มีสามห้องนอน สามห้องนอน แล้วก็อีนอนใต้หลังคาได้อีกนะคะ เราไปเบิ้งห้องนอนกันค่ะ นี่ เราไปเบิ้งห้องนอนกันนะคะ มีสามห้องนอน ห้องนอนแรกนะคะ อันนี้น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นตู้แช่ มืดแดงนะคะบ่รู้ว่าพอดีเขาห้าเอ่อไปเคียวไปถามเพื่อนบ้านก็เลยเขามีกุญแจอยู่ใต้นะคะ ปกติโบรกเกอร์เขาจะมาแนะนำนะคะ แต่อันนี้ก็จะมีอันนี้ห้องนอน ห้องนอนที่หนึ่งค่ะ อันนี้ก็มีอยู่ท่ามกลางป่าสนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราบ่บ่ต้องเดินไกลคือบ้านหลังแรกที่เราไปเบิ่งนะคะ สามารถจอดรถได้แล้วก็เข้ามาเลยนะคะ ติดถนนเลย แต่อันนั้นเขายางไกลอยู่ อันนี้ห้องนอนที่สองค่ะ นี่ห้องนอนที่สองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตู้โอ้ยตู้เก็บของอยู่ข้างบนนะคะ จะเป็นห้องเล็กๆแบบอบอุ่นนะคะ ห้องน้อยๆ แล้วก็จะมีอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ อันนี้ห้องนอนใหญ่ ใหญ่กว่าตะกี้นี่หน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้นอนได้สองคนนะคะ นี่ อันนี้ อันนี้อีกห้องนอนหนึ่งก็จะมีตู้เก็บผ้าห่มอยู่ข้างเพิงนะคะ นี่ แต่ประตูนี่เขียวตรงกลมนะคะ <laughs> นี่แล้วก็จะมีที่นอนใต้หลังคานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเบิ่งกัน นี่ต้องปีนขึ้นไปแบบนี้นะคะยานตก บันไดแบบว่าน้อย น้อยหลาย แต่ว่าข้างบนนี้นอนได้หนึ่งสองสามสี่คนนะคะ ข้างบนนอนได้สี่คน เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างบนกันนะคะเดี๋ยวนี่ อันนี้เป็นห้องนอนใต้หลังคานะคะเอาขึ้นมาเรียบร้อยละ นี่ อันนี้นอนได้สี่คนค่ะ ก็จะคนที่หนึ่งที่สอง แล้วก็ ที่สาม ที่สี่นะคะ นี่ใต้หลังคา นี่สำหรับเด็กน้อย นะคะ ที่ปีนขึ้นมา นี่ก็จะสูงหน่อยนะคะ นะคะให้เบิ้งมา อันนั้นเป็น มุมสูงนะคะ ห้องนั่งเล่น แล้วก็มีโต๊ะรับประทานอาหาร นะคะ นี่ แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งนะคะ มีแต่ห้องน้ำบ่มีห้องอาบน้ำนะคะ นี่ถ้าเขียวซื้อก็สงสัยได้ไปอาบน้ำ ที่บ้านแล้วก็มานอนตรงนี้ได้นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะปีนลงไปข้างล่างนะคะ นี่เรา เราจะลงไปข้างล่าง ดูบันได นี่บันได นะคะ ก็เราไปเบิ่งห้องน้ำกันนะคะ นี่ พรุ่งนี้ก็จะมีลานนั่งเล่นคือกันนะคะ แต่หลังน้อยกว่าที่เรา ไปเบิ่งมา อันนั้นหลังใหญ่กว่า แต่อันนี้จะมีแค่ ห้องน้ำนะคะบ่มีห้องอาบน้ำ อ๋อบ่รู้เขาอาบตรงใดแต่ว่ามี เออ มีไฟแล้ว มีแชมพู มีเมี่ยงให้เราบ่รู้ว่าเขาอาบน้ำยังไง งงคือกันนะคะ นี่ อาบน้ำยังไง ยังไง อาบน้ำที่ไหน อะไร นี่ค่ะ เป็นห้องน้ำน้อยๆ นี่ อันนี้เขาประกาศขายประมาณ ได้หนึ่งปีแล้วยังบ่มีให้ซื้อเฮียนะคะ นี่ อันนี้ถูก ถูกกว่าที่เราไปเบิ่งมา เมื่อนั้นนะคะ ถูกกว่า หลังน้อยกว่านะคะ แต่ว่ามีพื้นที่กระทัดรัดกว่า สำหรับคนบ่หลายนะคะ นี่ เราก็มาเบิ่งทีแรกก็คิดว่าเข้ามาข้างในบ่ได้ พอดีมีเพื่อนบ้านเขาบอกว่ามีกุญแจอยู่ใต้บันได เราก็เลยสามารถเข้ามาข้างในได้นะคะ นี่จะมีบริเวณรอบนอกก็จะมีเตาผิง แล้วก็มี เตาย่างปิ้งย่างนะคะ มีบุ้งนางเล่นอยู่สองบุ้งนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูรอบนอกกัน เราไปเบิ่งข้างนอกกันค่ะ ไปดูข้างนอกกัน วันนี้ฝนตกนะคะ
I not finish inside.
Finish already. เดี๋ยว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 ปิด ปิดประตูไว้ให้เข้าก่อนนะคะ
But you're sure the
ฮะ
uh, <clears throat> the movie I take okay?
ย่าย่า อ่าเดี๋ยวปิดประตูให้เข้ากันแล้วเราก็ไปเบิ่งข้างนอกกันนะคะ นี่ วันนี้ พ่อใหญ่ก็เลยบอกว่าพามาเบิ่ง
Uh, you take this. Uh, it's recording.
เนี่ย นี่ อันนี้เป็นบริเวณ รอบนอกนะคะ นี่ นี่ก็อยู่ติดถนนเลยนะคะ แต่ว่าบ้านหลังแรกที่เราไปนะเราย่างเข้าไปไกลอยู่ รถบ่สามารถที่ไปจอด อ่า ตรงบริเวณบ้านได้นะคะ นี่ตรงนี้จะมีเตาผิงนะคะ อันนี้เป็นลานด้านนอกค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็น ที่นั่งเล่นชมวิว อันนี้ก็จะมี อยู่ท่ามกลางป่าส้นคือกันนะคะ มีเตาผิง นี่ค่ะ ตะกี้เราไปเจอเห็ด เห็ดดอกส้นมาประมาณสี่ห้าดอกน้อยๆนะคะ เราเอาไปยำใส่มาม่าค่ะ นี่มีอันเด้งดึงครับ สำหรับเด็กน้อยเล่นนะคะ แล้วก็ตรงข้างล่างก็เป็นปลาบลูบลูเบอร์รี่คือกันนะคะ น่าจะมีเห็ดออกคือกัน นี่บริเวณรอบๆรอบรอบๆนะคะ จะเป็นปลาส้นแบบนี้ค่ะ รอบนอกก็จะประมาณนี้นะคะ นี่อยู่ติดถนน กับบ่ บ่ต้องเดินไกลนะคะ นี่ ข้างหน้าบ้านก็จะมีต้นบลูบลูเบอร์รี่อยู่นะคะ ข้างล่างบ้านก็มีบลูเบอร์รี่ข้างๆก็เป็นบลูเบอร์รี่หมดเลยนะคะ นี่มื้อนี้เราก็พามาเบิ่งอีกหลังหนึ่งก็คิดว่าเข้าไปบ่ได้เพราะว่าเรามาเบิ่งแบบว่า บ่ได้นัดโบรกเกอร์ไม่หยังเลยนะคะ คือมื้อนั้น ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ